ลุงเป็นไงล่ะเจอของดีของพวงแลของธนาคารเป็นไงเป็นไงน้องวินน้องวินเฮ้ยน้องวินเฮ้ยนี่น้องวินเป็นไรน้องวินไเฮ้ยมึงอย่าดนะมึงกูมีของดีนะมึงมึงกลัวไหมเนี่ยกูไม่กลัวหรอกมึงกลัวไหมมึงวางนะมึงเทปสิตื่นกว่านี้น้องวินผมไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้เหมือนน้องวินเปลี่ยนไปเลยคุณเข้ามาทำไม ออกไปซะเฮ้ยตาลุงจับหัวดิไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยในเมื่อตาลุงนี่ผมใช้คนดีจากท่านชายสะกดเขาไว้แล้วนะพี่ศีทุกคนเรื่องแต่น้องวินเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องวินมึงจับพ่เชนไม่ได้หรออยูออกไปซะมึงไม่อยากตายเป็นผงที่ฟอที่นี่เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะมึงฉัไม่ไปหรอกยังไงกูต้องเอาน้องกูครับ ให้น้องมึงน้องวินอนะเดี๋ยวูยอาครับยังไงกูไม่ให้มันเข้าสิงมึงหรอกจบไปซะกูไม่ครับกูจะเอาน้องกลับไปได้ยังไงกูไม่ปล่อยไปหรอกพี่พีุ่มน้องวินจนะัก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนลังข่านะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให่เชนด้วยนะครับข้อในค่ำคืนนี้นะครับพี่ผมบอกตรงคืนนี้นะครับผมจะมาตามจะมาหากาลุง อีกครั้งหนึ่งคนระับผมจะมาดูว่ายิงมาดู <c oughs> มาดูลูกสาวของสองคนนะว่าว่าตอนเนี้ยกําลังแปลงกายเป็นผีหรือเปล่านะซึ่งวันนี้ผมก็มีของดีจากท่านชายมาจะ้ะนี่นะพี่เอฟซีทุกคนซึ่งผมจะไม่ดึงออกมานะท่านของที่ท่านชายใ้ผมมาเนี่ยผมจะเก็บรักษาไว้ผมจะพยายามไม่ให้ไม่เปิดให้กล้องเห็นนะพี่เอฟซีทุกคนเพราะของดีนี้เนะี่ยคือว่าท่านชายเออยากพยายามอย่าให้กล้องเห็นอย่าให้ใครเห็น ข้อของดีที่ท่านใช้ผมเนี่ยมต้องไว้ที่ตัวตลอดไม่ว่าผมไปไหนมาไหนนะพี่พสีทุกคนข้อในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามเจอเดีอะไรหรือเปล่านะหรือว่าจะเจอตันลุงหรือว่าจะเจอใครนะพี่พี่สีทุกคนข้อในวันในค่ําคืนนี้นะผมผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะซึ่งผมก็ได้พาน้องวินมาด้วยนะนี่นะก็ขอกราบสวัสดีพี่ปนันนะพี่สีทุกคนครับก็ขอขอวันเนี้ยผมอะจะมาเป็นเพื่อนพี่เชนนะใช่ครับก็ขอขอบผมก็ไม่กล้าให้พี่เชนมาคนเดียวนะพี่พี่นะคนก็เรื่องที่นางนวลกับนางจันเนี่ยคือนางนวลกับนาง ทารีแล้วใช่แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่าตาลุงอ่ะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะหลังจากที่มีลูกนะเขาไม่รู้ว่าเขาจะโกรธแขนพวกเราปะใช่คนและไม่รู้ว่าลูกสาวเขาตอนนี้เป็นไงบ้างเพื่อจะกลับมาหาตาลุงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงหรือว่าท่านท่านฤาษีปล่อยไปแล้วรู้ว่ายังไงเราก็ยังไม่รู้นะพี่เอตีนะก็ในค่ำคืนนี้เราไม่รู้เลยจะเจอดีอะไรเลยแต่น้องวินถ้าเป็นอะไรกันหนีจะขัดเพราะทุกว่าทุกอย่างเนี้ยของดีเนี้ยที่ท่านช้ยให้พี่ไว้เนี้ยพี่จะพบติดตัวตลอดยังไงตาลุงก็ไม่กล้ามาทำ แต่ต้องดูท่าทางตะลุงก่อนนะเราเจอตะลุงหรือไม่เจอนะพี่เอซีทุกคนเอาอย่างนี้นะพี่แทาไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทั้งสองคนจะเดินทางไปเลยนะไปครับไปน้องวินซึ่งตอนนี้น้องวินก็เดินนำหน้าผมนะมีวอลเลยเราจะเจอเลยป่ะเนี่ยใช่พอตอนคืนนี้ท่านชายก็ตอนนี้ท่านชายก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านนะหรือว่าทําอะไรหรือเปล่าท่านชายเลยไม่ว่างผมก็เลยมากับน,น้องวินนะพี่เอซีทุกคน นี่ครับน้องินซึ่งตอนนี้บ้านไฟตะลุงเฮ้ยน้องวินมีคนอยู่เว้ยไฟปิดเลยนะครับแต่ผมปิดไฟนะพี่สิทูคนี่คนระับนีตะ,นตะลุงดูใช่ไหม แล้ววะแล้วเขาทำอะไรวะเนี่ยน้องวิน,นเฮ้ยเขาทำประตูเข้านู่นวะเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ๆน้องวินตัวเดียวเพียบสิทุกคนอย่าทำประตูอะไรสักอย่างนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน้องวินระวังตัวนะเข้าประตูเขาขอที่ทานก่อนขอขามาเาล่ะไน,น้องวิน 不吃、嗯，嗯，不鱼啊，不蛙啊。嗯、那能捕梦吗？能不梦，有蛙、鸡巴、鸡巴可以的啊。现在啊，太阳呢？太不我们外在呢。能捉虾了？不啊、嗯。有鱼啊？有鸡巴啊？有鸡巴。能不梦的厉害。Ja, ลูกพมเอือกจะที่บ uh ่า huh น <mythology> <lak ifi jamais état> ้องวินถาเรื่องถามถึงลูกสาวนะมาเลยมาเลยสินะเราเยอะบ่านี่าฮ่าอ้าอ้าอ่กลัววะไม่กลัวย่ะเฮ้ยน้องวินเขาเรียกน้องวินด้วยเฮ้ยอยู่บ่เขาเรียกน้องวินไม่รู้ไปทำอะไรน้องวินระวังตัวนะเฮ้ยน้องวินระวังตัวไม่ได้ทิส nó mới vào khi nào là già luôn nó vinh, nó vui, nó đang luôn, nó đang. không có gì, là luôn Nó, nó muốn Mày làm có mưa gì vậy? Mưa mưa nhiều. Hôm nay có mưa không? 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 ยุบเลยวูบานนกอะไรฮามาเลยหรอมาอืมํามาเลยไม่เล้ชุดแรกก็บ้ว่าตออย่่ใคน้องบินนะเพื่อเป็นอะไรขึ้นมานะเขาก็คุยเยอะพี่ใช่เพราะรู้ว่าพี่พาเอาของของท่านชายมานยี่สิบจ็ไม่ให้โจมเลยี่่ไงไม่ให้โจมเลยยี่ไงมนะไม่ให้โจมอยี่สใบไงเยอไ่้โจมอะรยี่สิ่ไงเยอะเย แกโจต้าต้าแตมีตาแม้วมละเหแกไปจะฆาดิี่นางมึงนะคนที่แกไปจะฆ่าไม่ก่อแกแบบไปจะฆ่าบ้าต่เล้วยายแกพี่เยสยอ่ะแกมหละกแพี่เยสัยเนาะท่านัท่านหมอผีเมาดาวีมอย่าง้ไปนู่นี่พอน

เป็นไงล่ะล e, <ım. S 2> ุงเป็นไงล่ะเดี๋ของดีของพวงล่ะของทั้งคายเป็นไงเป็นไงน้องวินน้องวินเฮ้ยน้องวินเฮ้ยทีนี้น้องวินเป็นไรน้องวินไปเฮ้ยมึงอย่าดนะมึงผมมีของดีนะมึงมึงกลัวไหมเนี่ยผมไม่กลัวหรอกมึงกลัวไหมมึงวานนะมึงเจ็บจึจนตอนนี้น้องวินผมไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้เหมือนน้องวินเปลี่ยนไปเลยคุณเข้ามาทำไม ึงออกมาพี่จ้าเฮ้ยตารุงจับหัว่าที่ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยในเมื่อตาลุงนี่ผมใช้คนอีกจากท่านชัยจะกดเขาไว้แล้วนะเพื่อนสีทุกคนเรื่อแต่น้องวินเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องวินมึงจามพิเชนไม่ได้หรอออกไปซะมึงไ <He i. S 2> ม่อยากตายอย่างที่ฟอที่นี่เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะมึงกูมไม่ไปหรอกยังไงกูต้องเอาน้องกูครับ ไอ้น้องมึงน้องวินอะเดี๋ยวกากรับยังไงกูไม่ให้มันเข้าสิงมึงหรอกกับไปซะกูไม่กลับกูจะเอาน้องกลับไปได้ยังไงกูไม่ปล่อยไปหรอกนี่นะเพียร์ทีโดดมึงน้องวินจัมอะไรไม่ได้เลยนะน้องวินน้องวินจับไม่ได้เปล่ากูไม่ใช่วินแล้วมนเป็นใคร

ลงุงอย่าถามน้องวินกูนุ่มึงเฮ้ยถ่าย<ง>มาน้องวินไอ้น้องพี่น้องวินเป็นไรจับตัวได้เลยเฮ้ยพี่เมื่อกี้มันจับหวัวงผมแล้วก็อยูย่ๆผมก็ไม่เห็นใครเลยเอา้าวน้องวินจับพี่ไม่ได้ใช่ไหมเพรไม่เห็นใครก็ไม่รู้เมื่อตาลุงเนี่ยตามันแดงแก้มเลยพี่จะไปเขาใกล้ดูท่าทางมาันก่อนนี่นะครับพี่กซี่ทุกคน ผมไม่ได้ตาลุงมันสะกดอะไรน้องวินไว้หรือเปล่าดีที่ผมเอาของดีจากท่านชายไปไปแตะหัวมันก่อนนะไม่ทำเมื่อกี้ผมได้ทำอะไรพี่เปล่ายังดีที่พี่ช่วยเองทันเนอะโดนผมโดนสะกดจิตเนียพี่ดูดิดูหน้าตามันเขี้นะนี่หนิ่งแล้วเพื่อทำไม่ด pues ีแล้ววะทำแล้วแม่งทำไม่ดีแล้วพี่ทำเพื่อนมาแล้วยายเนี่ย เดีมาแล้วไม่ได้เดี๋ยวจะน่าหัตาลุเฮ้ยเดี๋ตาลุกฮัลโหลดี๋อุตมุต้าเฮ้ยน้องวินเฮ้ยที่เันเฮ้ยี่ผมว่าแม่งไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ยพี่เชนคือคือถือไฟหวังว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วพี่ใช่ มาไม่แล้วพี่หนูจะมุมงไปแล้วจะมุ่งกันหรอเฮ้ยมันท้องกระทาแล้ววะแกนี่ทำไม่ดีเลยวะไม่รู้จะหาทางออกได้ไหมเนี่ยเพีเชตุยท่าไม่ดีนะน้องว้ยเนี่ยบพี่อนทุกคนผมไม่รู้ว่าตาลุงทำอะไรนะแต่ผมจะไม่ไปใกล้ๆนะถึงผมจะมีควาดีที่ตัวแต่ผมก็จะไม่ไปได้นะ

ta lùng mình cái Nó nguyên mày lại Nó nguyên Nó nguyên Nó nguyên Ê Phương Nó nguyên mày lại ơi hey, Ê, ta lùng hey. nguyen, lại mương Cặp nó nguyên chạm hết đấy Nó nguyên đang Nó nguyên đang nó nguyên น้องวินตั้งสติก่อนตัน้งสติให้ดีน้องวินจ้าน้องวินตั้งสติก่อนตั้งสติให้ดีน้องวินตั้งส,ต,ต,งสติให้ดิหลวงพ่ออยู่ข้างหลังนะพี่ว่าไปซะแล้วลวงจะ๊บก็จิ้นน้องวินเลยตั้งสติน้องวินตั้งสติให้ดี อาลุงนี่นะพี่สีคนไม่รู้มันทำอะไรส่วนที่เดิมเดินไปเดินมาโรยรองวินตาตีให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วผมไม่รู้ว่าตาลุงเนี่ยตัวนี้เดินมาเรื่อยๆรองวิน้องวิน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 ตาลุงมาแล้วตาลุงมาแล้วอะไรเหตาลุงมาแล้วไปไปถอยถอยถอยไปเพราะว่าไม่ใช่ี่ไปพี่สีนะ พ่อเหมือนกับน้องวินจะโดนสะกดจิตหลบสองพอพ้อบเลนะผมไม่ใช่นะเดี๋ยวผมจำตัวเองไม่ได้นี่ไปพี่สีนะพอคลิปน,นี้ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เดี๋ยว,ยวมันเดินตามน,ะเนามนะเดี๋ยวผมจะขอน้องวินเดินทางกลับบ้านก่อนนะขอที่จะเจออะไรไม่ดีมากกว่านี้นะพี่สีทุกคนออไม่ไงก็แค่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมาลากดไลค์กดแชร์ผมนะเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะเพ่ไปทุกคนสวัสดีครับ